สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ สวนทุเรียน แม่ดวงปีนะครับ อยู่สวนแปลงเล็กนะครับ บ้านมหาราชนะครับ มาดูดอกกันนะครับตอนนี้ดอกเต็มต้นเลยนะครับ แม่ปีสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
วันนี้ไม่เห็นหยังครับแม่เนี่ย
มื้อนี้มาเช็คดอกค่ะ
เช็คดอกเนาะ
เบิ่งดอก
แต่ก็แต่งแขนงน้ำพร้อม
แต่งแขนงนำดอกงาน
แปลดอกปีนี้พอใจบ่
พอใจอยู่ค่ะ
เกือบ 100% เนาะแม่เนาะ
กับบ่ถึงกับจักหน่อย
เหลือเกิน เหลือเกิน 100%
บ่ถึงกับจักหน่อย
ก็ถือว่าดอกมาดีนะแม่เนาะปีนี้เนาะ
จ้า
ปีนี้เอาไอ้ลูกปีแรกกันบ่ครับแปลงนี้
จ้าปีแรก
อายุจักปีแล้วนี่
ปี 3 เดือนบอก
4 ปีกับ 3 เดือนนะครับ
4 เดือน
ดอกมาถือว่าหลายนะครับ เกือบทุกต้นเลยนะครับเนี่ยนะครับ มีทั้งเหลือจักต้นก่อนนี่แม่
440
440 ต้น นะครับ
สิหักออก40
ดอกก็จะประมาณนี้แหละครับ แน่นเปี้ยนะครับ ใบก็สมบูรณ์ดอกก็มาดีนะแม่เนาะ
จ้า
ตอนนี้แม่ดวงปี มีจักต้นมาไว้รวมๆทุเรียนนะครับทั้งรุ่นหน่อยรุ่นใหญ่
900นี่ล่ะจ้ะ
ก็เราก็ต้นเนาะ
จ้ะ หน่อยขึ้นมา
แต่ถือว่าเป็นแปลงรุ่นที่2ตัวนี้รุ่นใหญ่อีกรุ่นหนึ่งนะแม่เนาะ
จ้ะ
ตัวนี้รุ่น2ของแม่
ตัวนี้รุ่นสองแปลงที่สอง
แปลงที่2
จ้ะ
แปลงใหญ่แปลงแรกอายุกี่ปีบุนี่
9 ปีกว่าจ้ะ
9 ปีตัวนี้4 ปีกว่า
ตัวนี้ปีกว่าตัวนั้นเก้ากว่าจ้ะ
ดอกไม้สีทุกต้นเลยนะครับเต็มเปี้ย ดอกสวยดอกสวย
มาที่หลังก็มี
ตัวพาชมบรรยากาศนะครับในสวนของแม่นะครับนี่ก็มาสวยครับนี่
มันเป็นบางต้นบางต้นก็มาหลังแน่จักหน่อย
แม่ยังไม่แต่งดอกเนาะแม่เนาะ
ใกล้เคียง ย่างจ้ะย่างนับก็คนน้อย
เตยนักคนงานแต่งดอกอยู่
จ้ะ แล้วที่เหลือก็
ดอกมาหลายแห้งขึ้นที่บ่ไหว <laughs> ดูดอกนะครับเต็มเลยนะครับ ว่าเป็นทางเผิงนะครับดอก <laughs> เทคนิคปีนี้ไอ้กักน้ำบ่แปลงนี่นะกักสูกบ่ครับหรือ
บ่ค่ะบ่กักโศก
บ่กักสูกบ่
บ่กักโซย
ตัวนี้ช่วย
จ้ะ มือสองสามมือแล้วก็โซย
สองถึงมือช่วยเทื่อนึง
จ้ะ
อาจารย์หน้าที่แม่ช่วยตัวนี้
ตอนโซยน่ะ10
10 นาทีเท่านั้นเนาะอ๋อ
จ้ะ 10 15
ครับ
บ่ได้โศก
ดอกมาดีมากเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าปีนี้ดอกของแม่มาทับกับใบอ่อนเลย ใบยังบ่แก่ดอกมากก่อนเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ
ปีนี้นะครับ
ใบบ่ทันแก่
สาเหตุที่แม่เพิ่นบ่กักสูกกับเพราะใบเพิ่นบ่แก่นำแม่เนาะ
จ้ะ
ก็เลยช่วยเลี้ยงใบน้ำพร้อม
ช่วยไปนำเรื่อยๆ
ช่วยน้ำไปเรื่อย
สองมื้อสามมื้อ
แต่ว่าดอกออกมาดีนะครับ
10 นาที15นี่ล่ะแต่นี่เพิ่นว่าสิว่า10ตามที่ยังไปฮอด
ประมาณ10บ่
เพิ่นก็ว่า15เพิ่นซ้ำสิไปฮอดก็สิแม่ก็บอกว่า
อ๋อ 30 30 30ปิด
จ้ะก็ว่า10นั่นล่ะเพิ่นก็ว่าก็สิอยู่วาง15มื้อโซย
ครับ
มื้อบ่โซยก็20
นี่ แม่ว่าเหนื่อยเลยปีนี้แม่ว่าแต่งดอก
ยอมเมื่อย
ยอมเมื่อยแต่เมื่อยก็ยอมหัน ขอให้มาเถอะเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เนี่ยที่ปีนี้เกินคาดดีดอกเต็มเลยปีแรก
เขาแก้วล้วนๆ
ต้นนี้ไอ การสะสมของแม่สะสมจังไดแม่ตอนแรกๆสวนแม่
หามาตลอด ทั้งปีล่ะ
ใส่หาทั้งปีเลย
จ้ะ
อ๋อ
หาทั้งปีมาสิใส่12 36อยู่2ปี3ปีหลังจากหันมาหาตลอดเลย
คือปีหนึ่งถึงปีที่สาม
จ้ะ
แม่ใส่12 36 บางเทื่อก็สลับกันกับตองหา
จ้ะผสม สิบางเทื่อก็สลับก็ต้องหา
บัดหลังจาก3ปีแล้วแม่ก็
หาตลอด
หาตลอดบัดนี้ปีที่เอาลูกปีนี้คือแม่ใส่หามาเรื่อยๆแล้วมาได้8ใส่8 24บ่
จ้ะ ก็มา 8 24 2รอบ
สองรอบช่วงใบสุดท้ายสิเอาดอก
จ้ะช่วงใบสุดท้าย
อ๋อ ครับ
ใบสอง ใบสุดท้ายนั่นล่ะจักสองหรือสาม
บัดนี้จักมื้อแม่ใส่เทื่อหนึ่งปุ๋ยเนี่ยครับปกติแล้วสวนแม่นะ
ปุ๋ยนั่นหลังๆมานี่เกือบ20ตั้งแต่มันน้อยก็15อยู่
อ่า
หลังๆมานี่ก็ว่ามันงามแล้วก็ย้านมัน ใบไหลช่วงเราเอาดอกก็เลยว่าผ่อนไป20มื้อ
เป็น20มื้อเทื่อหนึ่งเนาะคือใส่ไม่เรื่อยจนใบสุดท้ายสิเอาดอกแล้วแม่ค่อยเติม 824 824นี่บวกกับตองหาหรือใส่เพียวๆเลย
จ้ะ ปีจ้ะ บ่ใส่เพียวๆจ้ะว่าจ้ะสองรอบเพราะของเรามัน
สองรอบ
ใบงามอยู่ก็เลยบ่ใส่
แม่ก็เลยอัด824สองรอบก่อนที่เอาดอกเนาะ
จ้ะอัด 8 20จ้ะ
แต่นี่ลงสารเนี่ยบ่แม่นนี่หรือไปลงปีนี้
ลงสาร400
ปีลงสาร400นะครับ
จ้ะ รอบเดียว
บัดนี้ การสะสมทางใบของแม่เด้บัดนี้สะสมจังไดแน่
ก็เอวากินกับชาบูโรบ่เคยขาด
คือหลักๆคือเอวากีนสายใบเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ชาบูโร
จ้ะ
ตัวนี้คือทางใบคือแม่เพิ่นใส่สะสมทางใบ
จ้ะ
ตัวนี้คือหลักการสะสมอาหารของสวนแม่ดวงปีสำหรับสวนอายุ4ปีกว่าของเพิ่นเนาะ
จ้ะ
คือเน้นทางดินอยู่แล้วเพราะว่าทุเรียนกินอาหารทางดินเป็นหลัก
เน้นทางดิน
แล้วก็เติมทางใบซอยนิดหน่อย
จ้ะ
ก็คือเอเบอร์กินกับชาบูโรเป็นหลักนะแม่เนาะ
จ้ะเอาไปกินกับชาบูโรเป็นหลัก
แล้วก็อาจจะบวกกับปุ๋ยถาดหลัก
บวกอันต้นนั้นอยู่อิหยังอะที่ปุ๋ยน้ำของเขาแก้วนะ
ปุ๋ยน้ำเขาแก้วสิเป็นหา20บ่
แม่น
นี่แหละครับผลออกมาก็
ก็พอใจ
พอใจเนี่ยตัวนี้ก็เหลือเฟือแล้วนี่ครับนี่ ยังบ่ได้แต่งหยังมาเลยเห็นบ่แม่นี่
ยังบ่ทันได้แต่งมาลาดตระเวนเบิ่งรอสิเอาคนงาน
อ๋อ บัดนี้คนงานมาแต่งคือตีปลาย
ตีปลายออก
ตีปลายแล้วก็จัดส่งจัดตำแหน่งเนาะ
จัดตำแหน่งว่าสิจัดเองว่าสิให้คนงานตีปลาย
อ๋อตีแค่แตะปลายเห็นบ่
จ้ะ นี่ละขึ้นน้ำก่อนม่วนนี่ขึ้นน้ำมื้อก่อน
ตัวนี้คือ ช่วงขึ้นน้ำก่อนสิมีสองรุ่น
จ้ะสองขึ้นน้ำสองมื้อ
จนสีไม่มีบนขึ้น เมื่อเนี่ยเนาะพี่เอกเนาะ แต่งดอกไหม
เมื่อยก็ยอม
สวัสดีครับพี่เอกครับ
ดีก็เมื่อยนี่แหละขอ
ตัว พี่เอกนะครับผู้ดูแลอยู่นะครับเจ้าของสวน นะครับ ตัวนี้ดูแลชื่ออะไรก็ต้น ดอกมาดีแฮง มีต้นที่บ่มาบ่พี่เอก
ได้90%นะครับ
ประมาณ 90% เนาะ
ครับ
บ่มานี่คือมาอยู่แต่มาบ่เต็มต้นมั้ง
ครับ
สุดยอดเลย เอาลูกปีแรกก็ดังไปเลยนะพี่เนาะ ช่วยนี่ก็ดีอย่างหนึงคือใบมันบ่เสียเนาะ
นั่นล่ะแม่
ใบบ่เป็น sunburn เลย ใบก็ดี ดอกก็มาดีไหม
ให้ใหญ่แม่ก็โซ่แม่บ่มักกัก
เออ
ได้เปรียบ
กักโศกนี่ใบเป็น sunburn หลายเด้เออ
แม่ ใบลาเบิด
อยู่จุดนี้มันได้เปรียบ ได้เปรียบตรงนี้มันสูงกักสูงบ่นานครับ
ครับ ผมก็แนะนำให้ส่วนใหญ่ก็กะให้ช่วย
ครับ
ถ้าอากาศมันเริ่มแห้งให้ช่วย ช่วยเอา ช่วยกับดอกมาคือกัน แต่ว่าเพียงแต่มันสิบ่พึบคือตอนกักโศก
ครับ
แต่กักโศกมันสิปึ๊บมาเทื่อเดียว แต่ตัวนี้ทยอยมาเรื่อย
ทยอยมาเรื่อยๆ แม่ก็ว่ามาเรื่อยๆ ก็ซะ เฮาก็ค่อย ค่อยแต่งนะ แต่งให้มันได้ไซส์เดียวกัน
เรื่องยอดก็บ่ค่อยมีปัญหาครับ
คือดอกมาพร้อมยอดอ่อนก็ออกแม่นบ่
ครับ
เออ ช่วยนี่คือยอดอ่อนออก แล้วก็ดอกออกมาพร้อมยอดอ่อนเลย
แม่น
เออ
ผมว่าตรงนี้ก็ได้เปรียบอยู่
ครับ แล้วใบมันบ่เสียนำ
มันครับ ใบมันบ่เสีย
ใบยังสวยอยู่เลยนะครับ
นี่มันบ่ได้แก่เต็มที่เลยครับ
ครับ
ครับ บางกระแทกน้ำยอดยังมีนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจกระแทก
ก็คือตอนแรกก็ช่วยมากแหละ ค่อยกระแทกกันบ่
ครับ
พอดอกมันเริ่มหลายแล้วกระแทกอัดออกมาเลย
ประมาณ 30 40
30-40%
จ้ะ
ครับ
แล้วค่อยกระแทกน้ำอัดอีกเทื่อนึง
น้ำอีกชั่วโมงหนึ่ง
ยอดนี่มันตันแห้ง
มันตันเรื่องยานยอดมาก
เบิ่งดอกครับ โพดแฮง นี่ยังบ่บานนี่ครับ ถ้ามันบานอีกอย่างหนึ่ง เออ ผ้าต้นบินเลยนี่ รุ่นนี้ ถ้าบานนี่มันแตกใหญ่กว่านี้อีก
เหลือพวงใหญ่นี่ก็สิใหญ่แล้ว
ครับ
ขนาดช่วงนี้มันจะค่อยแห้งแน่ได้บ่
ฮะ
ช่วงมันขึ้นมาซ้ำหนึ่งมันค่อยแห้ง ช่วงเบียดกินหมูก็จะแห้งสิใหญ่กว่านี้
ใบก็ยังดีครับ ใบก็สวยเลย ใบก็ดี ใบก็บ่เสีย ดอกก็เต็มต้น ถือว่าสุดยอดเลยล่ะครับ วิธีการนี้ ยามเลย เขามาเบิ่งชัดๆเลยนะครับ ว่าขนาดใด นะครับ เป็นแบบนี้เกือบทุกต้นเลยนะครับ ดกแฮง นะครับ เต็มต้นทุกต้นเลย เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวยังต่อกับแม่เพิ่นก่อนครับ สวัสดีครับแม่ครับ สวัสดีครับ
ถือฮอดเกียว
สวัสดีครับพี่เอก
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ